ทดสอบ MDVR นะครับ ตอนนี้รถ จำลองรถยังไม่สตาร์ทนะครับ ขึ้นคำว่า run นะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่ได้ถูกต่อนะครับ แรงดันกินอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก มิลลิแอมป์ซึ่งน้อยมากๆนะครับ กล้องต่อทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เริ่มทำการสตาร์ทได้นะครับ แตะปุ๊บนะครับ MDVR ทำงานแล้วนะครับ แตะไว้ก่อนนะครับ ตัวไฟนะครับก็จะทำการกระพริบนะครับ power ขึ้นนะครับ แรงดันกระแสนะครับจะขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ อันนี้ภาพติดแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่งนาทีนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด แล้วนะครับ อืมตอนนี้ภาพขึ้นมาแล้วนะครับ ถามว่าระบบ network ออนไลน์เลยไหมนะครับ กดเข้าไปดู เลือกเมโอ้ยกดเลือกกดเมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ Network นะครับ แล้วก็ไปที่ Net Stat ไอ้ Net State นะครับ อ่า ตอนนี้ สี่จี แล้วลิงก์ขึ้น on แล้วนะครับ เซิร์ฟเวอร์ขึ้นออนไลน์แล้วนะครับ ก็ดูจากตรงนี้แล้วประมาณสัก หนึ่ง นาทีนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับ อ่า ถ้าดูจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่เกิน หนึ่ง นาทีปุ๊บ ระบบก็ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเร็วมาก ทีนี้จะมาลองทำการสั่ง อถอด เอ ซี ซี ออกนะครับ ตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะครับ Basic on off นะครับ แล้วก็เรา delay แค่ สอง วินาทีนะครับ ให้ทำการ shutdown เลยนะครับ จะลอง นะครับ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่กินอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า หรือประมาณ หนึ่ง แอมป์นะ ศูนย์จุดเก้า มิลลิแอมป์หรือ หนึ่ง แอมป์เราก็ถอดปลดออกนะครับ ปลด เอ ซี ซี ออกแล้วนะครับ ประมาณไม่เกิน สอง นาทีนะครับ ตอนนี้ สิบเก้าจุดสองหนึ่ง นะครับ อ่า สิบเก้าจุดสองสาม นะครับ ระบบ shutdown นะครับ อ่า ตัว สักครู่ยังกำลังจะดับอยู่นะครับ อันนี้ภาพยังเห็นอยู่เนาะ โอเค ดับแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ